มโนกรรมนะ มโนกรรม หมายถึงการกระทำทางใจคือการทำกรรมด้วยความคิดไม่ว่าจะเป็นคิดทำชั่วหรือคิดทำดีนะมโนกรรมฝ่ายอกุศล คือการคิดทำชั่วมี3อย่างได้แก่อภิชฌาการเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น พยาบาทการคิดปองร้ายผู้อื่นและมิจฉาทิฏฐิการเห็นผิดจากคลองธรรม มโนกรรมมี3ถ้าฝ่ายอกุศลนะเขาว่าอกุศลก่อนนะก็มีอภิชฌามีบาลีเขาหน่อยเป็นแหล่งอ้างอิงนะ เราก็ต้อง ทำความเข้าใจอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมีพยาบาท อันที่สองนะมีพยาบาท คำแขกหรือว่าคำบาลีเขานะ มีมิจฉาทิฏฐิ มโนกรรมนี่หัวข้อใหญ่ใช่ไหม หัวข้อรองลงมา มโนกรรม หัวข้อรองลงมามีอภิชฌามีพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิใช่ไหม ที่จะว่าไปตามลำดับต่อไปนี้นะอภิชฌาหนึ่งใช่ไหม อภิชฌามันหมายความว่าอะไรนะ การเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น นะ มันต้องระดับไหนล่ะมันจึงจะเป็นอภิชฌาเป็นอกุศลกรรมบถนะ การเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นคือมีเจตนาเป็นเหตุให้ละโมบอยากได้ของผู้อื่นเป็นเหตุสำคัญที่นำไปสู่อทินนาทาน อ๋อคิดก่อนแล้วนะจึงลงมือทำใช่ไหมมันต้องมาจากความคิดก่อนละ มีการลักขโมยการปล้นเป็นต้นการทำลายคุณธรรมภายในตน เป็นการทำลายคุณธรรมภายในตนเช่น ทำให้จิตไม่ตั้งมั่นไม่เป็นสมาธิเป็นต้น เบื้องต้นก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ความเสียหายมันก็มีมากกว่านี้แหละนะ อภิชฌาแปลว่าการเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตนด้วยเจตนาเป็นเหตุละโมบคิดอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตน โดยองค์ธรรมได้แก่โลภะเจตสิก ศัพท์อภิธรรมมาเลยนะโลภะเจตสิกก็ จิตที่ประกอบด้วย ความโลภนะ โลภะเจตสิก โลภะมีสองอย่างคือธรรมิยะโลภะความโลภอยากได้ประกอบด้วยธรรมเมื่อเกิดความอยากได้สิ่งต่างๆก็เสาะแสวงหามาโดยทางสุจริต ไม่ผิดศีลธรรมเช่นการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือการขอเป็นต้น อธรรมิยะโลภะความอยากได้ไม่ประกอบด้วยธรรมเมื่อเกิดความอยากได้ก็คิดหาทางที่จะขโมยฉ้อโกงจี้ปล้นหรือใช้กลวิธีต่างๆเพื่อที่จะได้มาซึ่งสิ่งของเหล่านั้นในทางไม่ชอบ ถ้าโลภในความถ้าโลภประกอบด้วยธรรมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นวิบากกรรมไม่เป็นอกุศลกรรมบทใช่ไหม แล้วทีนี้ เป็นคำถาม ขึ้นมาเหมือนกันว่าแล้วถ้าโลภในความดีล่ะ จะถือว่าเป็นความโลภไหม <laughs> มันจะเป็นอะไรไหมถ้าโลภในความดีเนี่ยต้องว่าอย่างนี้ ก็ไม่เป็นนะไม่เป็นนะฮะโลภในความดีอย่างเช่นไงอยากจะสร้างบุญสร้างบารมีให้มันยิ่งขึ้นไปถ้าเป็นญาณวินิจฉัยหลักการวินิจฉัยการเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นสำเร็จเป็นอภิชาถึงความเป็นอกุศลกรรมบท มีองค์สองคือพระบันดัง สิ่งของของผู้อื่นอัตโนปรินามนังการน้อมเพื่อมาเป็นของตน คำว่าสิ่งของของผู้อื่นหมายถึง อวิญญาณกาทรัพย์เช่นที่ดินบ้านเรือนแก้วแหวนเงินทองสวิญญาณกาทรัพย์เช่น มันแปลว่าทรัพย์ที่มีวิญญาณครองเลยนะ เช่นสัตว์เลี้ยงต่างๆรวมทั้งมนุษย์ชายหญิงที่มีเจ้าของหรือคู่มั่นคู่หมายที่จองตัวไว้แล้ว ส่วนคนอื่นนอกจาก ที่ไม่มีเจ้าของหรือผู้จองตัวไม่จัด ว่าเป็นสิ่งของของผู้อื่น เราคงเข้าใจเนาะ ทรัพย์ก็มีอะไรสวิญญาณกาทรัพย์กับอวิญญาณกาทรัพย์ใช่ไหม ที่จองแล้วก็ชัดเจนถ้าไม่มีคนจองถ้าไม่ใช่ของของตนนะ มันก็ไม่ได้นะมันก็ไม่ได้ ถ้าตนไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองหรือถือเอาได้มันก็ไม่ได้นะ คำว่าการน้อมเพื่อมาเป็นของตนในฎีกาสิงคีติสูตรกล่าวไว้ว่าการน้อมเพื่อมาเป็นของตนมีได้ด้วยจิตเท่านั้น อภิชาเจตนาเป็นเหตุละโมบในเมื่อเห็นสิ่งของของผู้อื่นแล้วเพ่งเล็งโดยน้อมก็มาหาตนว่าทำอย่างไรหนอ ของนี้จะพึงเป็นของเราชื่อว่าอภิชาถึงความเป็นอกุศลกรรมบท แต่ถ้าเห็นสมบัติของคนอื่นแล้วไม่คิดเอามาเป็นของตนเพียงแต่ยินดีว่า ผู้ใช้สอยสมบัติเช่นนี้มีบุญหนอเราควรได้ใช้สอยสักชั่วคราวหรือว่าเราควรได้รับของเช่นนี้บ้าง การคิดเช่นนี้เป็นเพียงกรรมเท่านั้นไม่เป็นอกุศลกรรมบท มันแปลว่ามันก็เป็นเพียงแค่การกระทำเท่านั้นแหละแต่ว่า มันไม่ได้มีวิบากกรรมหรือว่าไม่ได้ชั่วร้ายอะไรหรอกนะ ดังคำของพระอรรถกถาจารย์ที่ ว่าแม้ความละโมบจะเกิดขึ้นในสมบัติของผู้อื่น ก็ยังไม่จัดเป็นอกุศลกรรมบทตลอดเวลาที่ไหนนะที่ยังไม่คิดนะ จะน้อมเข้ามาเป็นของตนว่าไฉนหนอของนี้พึงเป็นของเรา ท่านก็ยกตัวอย่างของท่านเลยนะ โทษของอภิชฌานะก็คล้ายๆแบบฟอร์มเดิมนะ pattern เดิมนะ อภิชฌาจะมีโทษมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเหตุ3ประการคือ 1. สิ่งของที่เพ่งเล็งมีค่ามากก็โทษมากมีค่าน้อยก็โทษน้อย อยากจะได้อะไรอยากจะได้เพชรของเขาก็ มันมีมูลค่ามากก็ มีโทษมีภัยมากนะมีกรรมมากนะแต่ถ้าอยากได้อะไร อยากได้ มะม่วง บ้านเขาแหละแต่ว่ามันแหมลูกมันสวยดีเหลือเกินแล้วมันก็อะไร กิ่งก้านมันก็เลยมาตรง นอกรั้วซะด้วย ไอ้นี้มันเล็กๆน้อยๆนะก็มีโทษน้อย อยากได้เพชรกับอยากได้มะม่วงนี่มันคนละเรื่องกันเลยนะ สองเจ้าของสิ่งของมีคุณมากก็โทษมากมีคุณน้อยก็โทษน้อยสาม ผู้เพ่งเล็งนะ มีกิเลสแรงกล้าก็มีโทษมากมีกิเลสอ่อนก็มีโทษน้อย ตัวอย่างของโทษอภิชฌาเรื่องนายภัตตพติกะ เป็นเนื้อเรื่องจริงๆก็อยากจะข้ามนะ <laughs> อยากจะข้าม เหมือนกันเอาเรื่องโดยย่อๆแล้วกันเนาะ ก็มี กับชาวบ้านธรรมดานี่แหละหาเช้ากินค่ำเนี่ยนะ แล้วก็มีเศรษฐีคนหนึ่งใช่ไหม พ่อแม่ตายนะทิ้งมรดกไว้ให้มหาศาลนะ แกก็คิดยังไง ก็ถามอะไรคนรับใช้หรือว่านายเสมียนหรือว่าคนผู้ดูแลรักษาสมบัติประจำตระกูลนะ ว่าอะไรนะทำไมบรรพบุรุษของเราจึงไม่เอาทรัพย์เหล่านี้ไปด้วย ก็ตอบว่า เจ้านายไม่มีใครถือเอาทรัพย์ไปปรโลกได้หรอกสัตว์ทั้งหลายพาเอาไปได้แต่บุญแต่บาปที่ตนกระทำไว้เท่านั้น คนเป็นบ่าวเป็นอะไรก็ปัญญาก็ไม่ใช่บ่าวนะ แกก็มีความรู้ความอ่านความคิดความอ่านเหมือนกันนะ แต่แทนที่ฟังอย่างนั้นแล้วก็เศรษอะไรลูกเศรษฐีเนี่ยจะคิดดีๆใช่ไหม เนี่ยคิดว่าบรรพบุรุษตัวเองนี่โง่ซะอีกนะไม่เอาทรัพย์สมบัติ ไปใช้นะ ตายไปเสียเปล่าๆอย่างเงี้ย และแทนที่จะคิดยังไงแทนที่จะคิดดีๆเปล่านะแกก็คิดว่าจะทำยังไงจะใช้สมบัติ ให้มันหมดในอะไรช่วงชีวิตของตัวเองนะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษเหมือนกับนายเสมียนหรือว่า คนรับใช้เนี่ยนะ ผู้ดูแลทรัพย์ประจำตระกูลเนี่ยได้แนะนำนะ คิดว่าจะอวดร่ำอวดรวยนะ เนาะคนเรามันมีความแตกต่างกันนะ ถ้าเราได้ดู ชาดก500ชาติเลยหรือได้ฟังธรรมบทในหลายเรื่องใช่ไหม เรื่องจะออกทำนองเนี้ยก็มีเยอะใช่ไหมพ่อแม่ทิ้งสมบัติไว้ให้โอ้ยมากมายมหาศาลนะ แทนที่จะคิดเอาไปทำบุญกุศลนะเปล่านะ อันนี้ยังกลางๆนะอันนี้ เอาแค่มาอวดรวยอวดร่ำอวดหรูเท่านั้นนะแต่บางคนก็ยังไงเอาไปโอ้ย สำมะเลเทเมาไปผลาญนะแล้วก็สร้างเวรสร้างกรรมให้ตัวเองตกนรกหมกไหมนะ ในเรื่องของพระเจ้าประเสนทิโกศลนะทุสารอาโสนะนั่นก็เรื่องนึงนะเรื่องคล้ายๆเรื่องนี้เลย นะ